สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นทางต้นว่านทีวีกับดิฉันรุจิราศรีมูลนะคะสำหรับในครั้งนี้ค่ะสกู๊ปข่าวของเรานะคะมีโครงการดีๆของสำนักงานเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอนมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะนั่นก็คือโครงการการจำหน่ายสินค้าและการจัดแสดงสินค้าเกษตรปลอดภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะค่ะในครั้งนี้นะคะก็มีพี่น้องเกษตรกรจากหลายกลุ่มเลยทีเดียวค่ะที่ได้รวมกลุ่มกันนำสินค้าพื้นบ้านสินค้าเกษตรปลอดภัยรวมถึงพืชผักปลอดสารพิษและผลไม้ตามฤดูกาลมาจำหน่ายในราคาที่ประหยัดให้กับพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะไปติดตามชมค่ะ เกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำนักงานเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้จัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยที่บริเวณหน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดในช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาโดยมีเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายตามโครงการพัฒนาการผลิตและคุณภาพพืชผักปลอดภัยร่วมจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรซึ่งเป็นผักปลอดสารพิษผักพื้นบ้านต่างๆรวมถึงผลไม้ตามฤดูกาลราคาประหยัดนอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดจากสำนักงานการค้าภายในจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ และวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปอุดหนุนสินค้าการเกษตรจากเกษตรกรเพื่อส่งเสริมและอุดหนุนสินค้าปลอดสารพิษและส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตดังกล่าว
ป้าชื่ออะไรครับ
อ๋อ ชื่อฉัตรเพชรวิชาเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านไม้แงะค่ะ
ครับแล้วมาวันนี้มาซื้ออะไรครับ
มาซื้อผลิตภัณฑ์ของบ้านเราเนี่ยเนาะ
ครับผม
เขาว่าเป็นปลอดสารพิษเนาะปลอดสารพิษนะคะ
ครับ อันนี้โอ้โหถือกล้วยมาสองหวีนี่เอาไปทำอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ กล้วยนี่ก็เอาไปไว้ให้สุกนะเนาะกินอันเนี้ยเป็นอาหารแล้วก็เอาแจก
ลูกบ้าน
ลูกบ้านด้วย
อ๋อครับ
<laughs> ค่ะ
อ่าแล้วเป็นไงครับของนี่สดเอี่ยม
อ๋อของนี่เห็นอ่าเข้ามาขายสดตลอดเนาะแล้วก็มีข้าวซ้อมมืออะไรพวกเนี้ย
ครับ
ทุกวันนี้ก็กินข้าวซ้อมมือค่ะซ้อมมือนะคะค่ะ
อ่า ครับ ครับงั้นขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
ไปถอดครับ
ครับ ก็โครงการนี้เป็นโครงการ พัฒนาการผลิตผัก พัฒนาการผลิตและพัฒนาคุณภาพผัก พืชผักปลอดภัยนะครับ ทั้งระบบของโครงการกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับจะก็จะมีเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูน สี่ สี่จังหวัดที่ทำโครงการร่วมกันนะครับ เป็นโครงการที่เราต้องการที่จะ ให้ ผักของแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นผักที่ ปลอดภัย จากสารพิษนะครับ ผู้บริโภคก็สามารถที่จะบริโภคผักที่ปลอดภัยนะครับไม่ไม่มีสารพิษเจือปนทำให้สุขภาพดีนะครับตอนนี้เราสำหรับปีนี้เราดำเนินการอยู่ สองอำเภอนะครับเป็นของกลุ่มที่อำเภอเมืองหนึ่งกลุ่มแล้วก็กลุ่มที่อำเภอปายหนึ่งกลุ่มกลุ่มของอำเภอเมืองก็ก็จะเป็นกลุ่มที่บ้านแม่สะเกิด หมู่สี่นะครับ ก็ของอำเภอปายก็จะเป็นบ้านม่วงสร้อยนะครับหมู่สามตำบลแม่นาเติงนะครับ สำหรับการจัดงาน ครั้งนี้นะครับเป็นการจัดงาน เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบว่า ของเราเนี่ยมีผัก พืชผักหรือว่าสินค้าเกษตรเนี่ยที่ปลอดภัย จากสารพิษต่างๆมีจำหน่ายให้กับเกษตรกร หรือว่าประชาชนทั่วไปได้ได้นำเอาไปบริโภคนะครับ แล้วก็เลยจัดงานเพื่อจะประชาสัมพันธ์โดยนำ สินค้าของกลุ่มทั้งสองกลุ่มกลุ่มเป้าหมายทั้งสองกลุ่มเนี่ยเอามาจำหน่ายหน้าสำนักงานเกษตร จังหวัดนะครับเพื่อตอนเป็นการประชาสัมพันธ์ในในระดับจังหวัดนะครับ ก็ โดยในการประชาสัมพันธ์แล้วก็จะมีการนำทำการตรวจสอบสารพิษนะครับ ให้ให้ดูว่า ผักที่เรามาขายเนี่ยปลอดภัยจริงๆนะครับก็จะมีชุดตรวจสอบ
หลอดควบคุม เราเอาไว้ใช้สำหรับเทียบสีนะครับ ตอนทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำยาทดสอบสองเสร็จแล้ว เป็นการเติมน้ำยาทดสอบหนึ่ง นะครับ น้ำยาทดสอบหนึ่ง หลอดละสองหยด จากนั้นเขย่านะครับนะเขย่า เขย่าและพักไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะต้องเตรียมน้ำยาทดสอบสาม โดยการเติมน้ำกลั่นนะครับ
เมื่อถึงเมื่อสา
หนึ่งจุดห้า ซีซี
ใส่ได้หมด
เขย่านะครับ
พอดอกำลังลุ้นอยู่ว่าจะจะรอด
พอเราเตรียมน้ำยาทดสอบสามเสร็จแล้วปุ๊บ ให้ทำการเปลี่ยน ให้ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชุดทดสอบของเรานะครับ ลงในหลอด พลาสติก หลอดควบคุม คือสีที่เราใช้เปรียบเทียบนะครับ อันนี้คือหลอดทดลองของเรา หลังจากนั้นเราเติม น้ำยาทดสอบ สาม เข้าไปหลอดละสองหยด มีฟองอากาศ ครับ หลังจากนั้นเขย่า โอเค มันส้มความมากเลย ดูดขึ้นมามันมันได้แต่ฟองอากาศพี่ยุทธ โอเค เอาเนาะ อันนึงส้ม อันนึงส้มเข้มขนาดเลย
กำลังรอห้าทีเดียวว่า
อ่ารอรอครับ พอแล้วครับ มันต้องรอ มันบอกว่าห้านาทีอ่ะ ครับ เมื่อเราทดลองเสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องเปรียบเทียบ ถ้า ผลการทดลองเป็นสีส้มนะครับ แสดงว่าพืชผักชนิดนั้นปลอดสารเคมี หรือพูดง่ายๆว่าเราตรวจหาไม่พบนะครับ แต่ถ้า ทดลองแล้วเป็นสีชมพูหรือสีชมพูอ่อนๆนะครับ แสดงว่าผักชนิดนั้นมีสารเคมีตกค้างอยู่ รับประทานแล้วไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้บริโภค นี่ก็เป็นขั้นตอนทั้งหมด ของการทดสอบในวันนี้นะครับ
มาซื้อบ่อยไหมครับ ซื้อบ่อยนะครับ แล้ว ราคาเป็นยังไงครับ ถูกไหมครับ อ๋อ ถูกกว่าที่อื่นหรือว่าราคากันครับ ถูกกว่านะครับ ครับ อ่า ขายอะไรครับ ครับผม ครับ แล้ว แล้วไอ้ผลไม้พวกนี้ป้ามาจากไหนครับ ห้วยไม้ดำนะครับ แล้วขายดีไหมครับวันนี้ ครับผม เอ่อลูกค้าบอกว่าสดใหม่ ใช่ไหมครับ ครับ ขอบคุณครับ
ซื้อผักสินค้าพวกอา อาหารของ ชาวบ้าน
อ๋อ
มีเห็ดเห็ดปวกเห็ดปวกและเห็ดโคน
อ๋อ
นานๆจะมีสักที
<laughs>
ก็เลยซื้อก็ กินไม่กี่มัดร้อยนะ หกหกหกมัดร้อย
ถูกกว่าที่อื่นเนาะ
แล้ว นะก็ก็ถูกไปที่อื่น
ถูกกว่าที่อื่นค่ะปลอดสารเลยค่ะ
เพราะนานๆจะมีสักทีหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วเราก็ไปซื้อหมูไปต้ม
เอาไว้ต้มเนาะครับ
นะอร่อย
เออแล้วอย่างนี้ลุงก็เป็นลูกค้าประจำมาซื้อแถวที่นี่ทุกวันใช่ไหมเอ้ย
ก็ผมอยู่บ้านไม้แงะนี่
มาแง่เนี่ยครับ
เออ
บ้านม่อนแตลงค่ะ
อ่าครับผม แล้วอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ขนมงาของกลุ่มทำขายนะคะ
งานนี่ปลูกเองไหมครับ
มาได้ปลูกค่ะฮับซื้อจากสมาชิกกลุ่มค่ะ
อ๋อแต่เรามาทำ
ค่ะ
อ๋อแต่ก็คือหมายถึงว่าเอามาจากสมาชิกกลุ่มของเราเอง
ค่ะ
อ๋อสมาชิกกลุ่มเราปลูกเนาะ
ค่ะ
เอามาแปรรูปเนาะ อันอย่างนี้ก็
จะเป็นปลอดสารพิษหมดเลย
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้งาช็อกโกแลตอะค่ะ
อ๋อเอาไป
จะเป็นงาดำเคลือบช็อกโกแลตจะอยู่แบบนี้อะค่ะ
อ๋อครับ แล้วเป็นไงครับขายดีไหมครับ
ไข่
อ๋อครับ ลูกค้าเยอะอยู่เนาะ
ค่ะ
เอ่อป้าชื่ออะไรครับ
ระพีพันธ์ค่ะ
อ่า
นามสกุลเจงแฮมาจากห้วยปูลินค่ะ
ครับผม มาขายอะไรครับวันนี้
มาขาย มีหลายอย่างมีปีกล้วย หน่อไม้พริกแห้งแล้วก็ข้าวสาร แล้วก็ถั่วฝักยาวเนาะผักบุ้ง แตงกวายอดฟักค่ะ
เอ่อพวกนี้ปลูกเองเหรอครับ
ปลูกเองค่ะ
ครับอ่า
มาจากห้วยปูลินค่ะ เขาเอาลงมาจากห้วยปูลินค่ะ
ห้วยบุรีเนาะ ผักนี่สดมาจาก
ห้วยปูลินค่ะ
ห้วยบุรีเลยนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วขายดีไหมครับ
ขายดินค่ะ
ค่ะและนั่นก็คือสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นของเราในครั้งนี้นะคะก็ขอเชิญชวนค่ะยังมีเวลาอีกหนึ่งวันนะคะก็คือในวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกในการที่จะไปช่วยกันอุดหนุนสินค้าเกษตรปลอดภัยรวมถึงพืชผักพืชผักปลอดสารพิษและผลไม้ตามฤดูกาลราคาประหยัดจากพี่น้องเกษตรกรที่บริเวณหน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะวันที่สิบเอ็ดกันยายนนะคะก็ยังมีเวลาเหลืออีกหนึ่งวันเต็มๆกับการไปช่วยกันอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรนะคะค่ะสำหรับในในครั้งนี้ค่ะก่อนที่จะจากลากันไปมีข่าวประชาสัมพันธ์จากต้นว่านเคเบิลทีวีมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะค่ะต้นว่านเคเบิลทีวีกำลังปรับปรุงช่องรายการจากอนาล็อก หกสิบ ช่องจะเหลือช่องอนาล็อก สี่สิบห้า ช่องและได้เพิ่มระบบดิจิตอล หกสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ช่องสมาชิกสามารถรับชมดิจิตอลได้แล้วโดยการติดตั้งกล่องดิจิตอล ซี ที เอช โทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หก หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง สำนักงานค่ะ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง คุณเวสสุวรรณชาตินะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เจ็ด หก สาม หนึ่ง หก สอง ช่างปุ้นค่ะและ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด หก หก สี่ สี่ ช่างบุญมานะคะค่ะต้องขออภัยในความไม่สะดวกและขอบคุณที่ใช้บริการค่ะค่ะนั่นก็คือทั้งหมดของสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นในครั้งนี้นะคะอย่าลืมค่ะมีเรื่องราวดีๆอยากจะแนะนำรายการโทรมาได้นะคะที่ ศูนย์ ห้า สาม หก หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะและสำหรับในครั้งนี้นะคะต้องนำสกู๊ปข่าวเรื่องราวท้องถิ่นจากลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ